ว้าว พระเอกซุปตาร์ขึ้นแท่นผู้บริหารค่ายเพลงเด็กในสังกัด มีแต่คนหล่อๆ นอกจากเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังสำหรับติ๊ก เจษฎาภรณ์ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้จัดงาน Pro C The Debut Stage เปิดตัวศิลปินบอยแบนด์กลุ่มแรกของ Pro C ในนามค่าย Brother Music ที่ BTS Skywalk ศูนย์การค้าสยามวันโดยท้ายงานผู้บริหารหนุ่ม ได้เปิดใจถึงการเปิดตัวศิลปินเบอร์แรกในค่าย ซึ่งติ๊กได้ให้สัมภาษณ์สำหรับเรื่องนี้ผมตื่นเต้นและภาคภูมิใจสุดๆ กับลูกๆทุกคน ต้องบอกว่ามันคือวันนี้ที่รอคอยจริงๆครับ เราอดทนเราซ้อม คือผมเจอพวกเขาตั้งแต่วันที่มาออดิชั่น จนวันที่มาเข้าแคมป์ The Brother จนแคมป์จบ พวกเขาก็ยังคงซ้อม ทั้งหมดเรารอคอยแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น แต่วันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของพวกเรา และผมเองก็รู้สึกดีใจแทนพวกเขา ที่วันนี้เราทำสำเร็จแล้ว ไปเปิดประตูสู่เคป๊อปครับ ซึ่งอย่างไรก็คงต้องมารอติดตามความปังของค่ายนี้กันค่ะ